วันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องสัตว์ที่พะเนินทุ่งกัน สัมภาระคือพร้อมแคมปิ้งกันสุดๆ เก้าอี้สนามเอยถุงนอนเอยรถเพื่อนมาแล้วจ้า เดินทางวันนี้กับ Ford Everest กันนะจ๊ะ นั่งเมาส์กันแป๊บเดียวก็เข้าเพชรบุรีแล้วแวะซื้อข้าวหลามก่อนเข้าอุทยาน ร้านนี้อร่อยมาก เดินทางต่อจนถึงอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานชำระค่ารถค่าเข้าให้เรียบร้อย พื้นที่ตรงนี้เราจะเริ่มเห็นป้ายให้ระวังสัตว์ป่าแล้วนะทุกคน จากนั้นเดินทางต่อไปที่จุดหมายแรกบ้านกร่างแคมป์มาแล้วสัตว์ชนิดแรก ระหว่างทางก็คือเราเจอฝูงลิงจ้า เต็มไปหมด ขับมาอีกแป๊บหนึ่งก็เจอพี่ๆเขาจอดรถส่องนกกัน อ้าวลงสิครับรออะไร อันนี้ก็คือเพื่อนก็เตรียมทั้งกล้องส่องทางไกลทั้งเลนส์เทเลมาถ่าย เลนส์หนักมากไปลองยกยกไม่ขึ้นเลย และนี่คือพระเอกคนแรกของเราเหยี่ยวรุ้งจ้า
ขับรถต่อไปอีกนิดเอาเขาจอดกันอีกแล้ว ลงค่ะ ตรงนี้จะเป็นคุ้งน้ำเล็กๆ เพื่อนๆเห็นนกสีขาวนั่นไหม อันนั้นคือนกยางนะกำลังเดินเตาะแตะก็เลยได้มาแคะหนึ่งแบบนี้ ถึงบ้านกลางแล้ว ตรงนี้จะเป็นจุดตั้งแคมป์นะทุกคน แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้นอนที่นี่ เราจะขึ้นไปนอนบนพะเนินทุ่งกัน ซึ่งเราก็ต้องรอขึ้นรอบบ่าย เพราะว่าตอนนี้จะเป็นคิวของรถรอบเช้าลงมาจากข้างบนก่อน และกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้อง นี่คือช้อนสนาม และนี่คือข้าวคอหมูย่างที่เพื่อนเตรียมมา ส่วนคนนี้ก็คือกำลัง enjoy กับข้าวหลามที่ซื้อมาจากคุณลุงเมื่อกี้ อร่อยจริง กินเสร็จล้างช้อนแล้วก็ไปเดินเล่นกัน ตรงนี้จะเป็นอาคารส่วนกลางนะทุกคน ใครไม่มีที่นอนหมอนมุ้งก็มาเช่ากับเจ้าหน้าที่ได้ แล้วก็บนผนังเนี่ยเขาจะมีรูปแล้วก็ detail ของสัตว์ต่างๆ ที่เจอที่พะเนินทุ่งกับบ้านกร่างนั่นแหละ คือใครเจอหมดนี่คือโชคดีมากบอกเลย เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันต่อ เส้นทางที่ลงไปข้างล่างนี้จะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติอยู่ ต้องเดินข้ามน้ำเล็กน้อยนะ ใช้ความระมัดระวังนิดนึง อ่านป้ายก่อน ที่นี่ชื่อว่าเส้นทางศึกษาธรรมชาติวานิลา
คือจะเป็นการเดินเทรลในเส้นทางสั้นๆ ระยะทางประมาณโลครึ่ง ใช้เวลาเดินประมาณ 45 นาที มีทั้งลงเนินแล้วก็ขึ้นเนินแบบนี้อาจจะต้องปีนป่ายกันหน่อย แล้วพวกเราก็เดินมาเจอก้อนสีชมพูชมพูอยู่ที่พื้นดิน ผุดเป็นดอกเล็กๆ มีทั่วพื้นไปหมด มันคือกระโถนพระรามนะทุกคน ถือว่าเป็นพืชล้มลุกแต่ไม่มีใบ จะมีแต่ดอก แล้วถ้าเกิดว่าน้องตุยแล้วว่าน้องจะกลายเป็นสีดำแบบนี้ เดินมาอีกนิดเราจะเจอเส้นเถาวัลย์พันเกี่ยว
เจอถนนแล้วเดินกลับบ้านกร่างกัน พอกลับมาถึงบ้านกร่างก็คือนั่งพักอยู่ที่ศาลาแล้วก็เจอกับสิ่งที่ไม่คาดคิด ทุกคนดูตุ๊กแกตัวใหญ่มาก แล้วอยู่กันทั้งครอบครัวแบบทุกซอก เติมพลังมื้อกลางวันจ้า เป็นร้านค้าสวัสดิการที่อยู่บนบ้านกร่างเนี่ยแหละ ซึ่งที่นี่เขาจะมีร้านเดียวนะ ที่เราสั่งก็มีพวกห่อหมกปลากดผัดฉามาด้วยมาเป็นกับข้าว และแล้วก็ถึงเวลาขึ้นพะเนินทุ่ง ซึ่งทางขึ้นเนี่ยจะต้องผ่านทั้งหมด 3 ลำธาร และนี่คือลำธารที่ 1 รถจะต้องลุยลงไปในน้ำแบบนี้เลย แล้วก็จะต้องกระเด้งกระเด้งอย่างนี้เล็กน้อย และนี่คือลำธารที่ 2 รู้สึกว่าลำธารนี้น้ำจะเยอะกว่าลำธารแรก แล้วก็ตรงนี้นะเขาจะมีฝูงผีเสื้อที่คนเขานั่งดูกันอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ แต่ไม่แน่ใจว่าตรงนี้มีผีเสื้อตลอดเวลาหรือเปล่านะ และนี่คือลำธารที่ 3 เป็นลำธารสุดท้ายที่รถจะต้องข้ามไป พ้นลำธารที่ 3 มาไม่เท่าไหร่พวกเราก็เจอกับฝูงผีเสื้อเลยจอดรถดูซะหน่อย น้องบินกันเยอะมาก แล้วก็สีสันสดใสเต็มไปหมด นี่ลองซูมดูไกลๆไม่รู้กินอะไรกันอยู่ แล้วตอนเดินกลับมาที่รถก็เอ๊ะทำไมต้นไม้ข้างบนมันกระเพื่อมกระเพื่อม น้องค้างสามสีนี่เองกำลังมาหาอะไรกินอยู่บนหัวพอดี แล้วคือมากันหลายตัวด้วยนะกินกันหนุบหนับหนุบหนับ แชะภาพเป็นที่ระลึกซะหน่อย ส่วนทางต่อจากนี้ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงกับระยะทางแค่ 10 กว่าโล จะเป็นลูกรังทั้งหมด นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมต้องใช้รถ 4 wheel drive ขับขึ้นมา ส่องนกกันหน่อย นั่นนั่นนั่นต้นไม้ขยับต้นไม้ขยับ ใช่หรือเปล่านะอ้าวก็ไม่ใช่ ก็เลยเดินลึกเข้าไปอีก และตอนนี้เราก็ได้นั่งรอนกกันแล้วค่ะ แต่สุดท้ายรอบนี้ก็เฟลนะนกไม่มาเดี๋ยวเราเลยไปตั้งแคมป์บนพะเนินทุ่งกันเลย ถึงแล้วครับ เอารถจอดให้เรียบร้อยไปดูที่ทางก่อนว่าเราจะกางเต็นท์ตรงไหนดี บ้านไม้ตรงนี้คือบ้านของเจ้าหน้าที่อุทยานนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นลานกว้างๆเลย ซึ่งใครมากางเต็นท์ก็ได้ และเขาจะมีทำเป็นเส้นทางเดินไว้ที่พื้นด้วยสะดวกมากๆ ขออนุญาตโชว์อุปกรณ์ตั้งแคมป์ทั้งหมดวันนี้ของพวกเรา 4 คน ก็คือเยอะมาก นี่คือปริมาณของสำหรับการพักแค่ 1 คืนเท่านั้น สามารถทำครัวได้เลย มีเต็นท์ มีที่นอน มีของกิน น้ำดื่มพร้อม และนี่คือเต็นท์ เดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์กันก่อน ตั้งโคมเสร็จตอกสมอบกปกปกปก โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดินลงมาข้างล่างตรงนี้จะเป็นร้านค้าสวัสดิการนะทุกคน ก็คือมีน้ำมีขนมขายแล้วก็มีอาหารขายด้วย อันนี้จะเป็นเมนูของเขา ซึ่งเมนูก็จะมีไม่เยอะเป็นเมนูพื้นๆนั่นแหละ แต่ก็กินได้อร่อยดี อาคารข้างๆจะเป็นที่นั่งรับประทานอาหารนะจะมีโต๊ะมีเก้าอี้ทั้งในอาคารแล้วก็นอกอาคาร ส่วนนอกอาคารก็จะบรรยากาศดีๆหน่อยชมธรรมชาติได้ อันนี้เราสั่งมาลองท้องกันนะทุกคน เป็นคะน้าน้ำมันหอยกับไข่เจียว กระเทียมเขาอร่อยมากอะโคตรชอบ กินเสร็จก็มาทำอาหารเย็นกันต่อจ้า เมนูวันนี้จะมี2อย่างด้วยกันคือ หมูสามชั้นคั่วพริกเกลือแล้วก็กะเพราหมูสับ นี่คือกระเป๋าของอุปกรณ์ครัวทั้งหมด และเราจะเริ่มจากการหุงข้าวก่อน การหุงข้าวก็คือทำในหม้อสนามเนี่ยแหละ ส่วนอีกฝั่งก็เตรียมหั่นพริกหั่นกระเทียมกัน เริ่มหุงข้าวแล้ว การหุงข้าวครั้งนี้ก็คือเกิดจากแก๊สกระป๋องนะ หน้าตาประมาณนี้ ส่วนโต๊ะกินข้าวก็กำลังประกอบร่างขึ้นมาอยู่ ข้าวเริ่มสุกแล้ว แต่ต้องหุงต่ออีกนิดหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็เริ่มหั่นหมูแล้วเช่นกัน มาจ้า เดี๋ยวเราจะเริ่มทำหมูสามชั้นคั่วพริกเกลือกันก่อน เริ่มจากเอาหมูลงไปในกระทะเลย ทำจนมันสุกแล้วก็กรอบนะทุกคน เทน้ำมันทิ้งแล้วเราก็จะเริ่มผัดกันเลย
เดี๋ยวผัดกะเพราอันนี้ก็มี
เสร็จแล้วครับ เทใส่จานได้ ทำกะเพราหมูกันต่อเลยจ้า
เสร็จแล้วจ้า กินกันอิ่มหนำสำราญสุดๆ จากนั้นฟ้าก็เริ่มมืดและเราก็สังเกตเห็นว่ามีผู้คนจำนวนหนึ่งกำลังมุงอะไรกันอยู่ ก็เลยเดินไปดูกันบ้าง พระจันทร์ขึ้นแล้วทุกคน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นบรรยากาศของพระอาทิตย์ตกดิน คุณพี่เต็นท์นี้คือแบบกางเต็นท์ได้บรรยากาศดีสุดๆ เขาตั้งโต๊ะกินข้าวไว้หน้าเต็นท์ กินข้าวไปพร้อมเสียงนกเสียงกาท่ามกลางธรรมชาติฟินๆ ก่อนไปอาบน้ำเราจะมาเช่าแผ่นรองนอนกับเจ้าหน้าที่อุทยานก่อน สนนราคาแผ่นละ 20 บาท เขาจะเอาออกมาให้เราแบบนี้ก็จ่ายเงินพี่เข้าไป กลับมาที่เต็นท์มืดสนิทแล้ว ตอนนี้เรากำลังมีปัญหากับการปรับไฟอยู่ โอเค ต้องระดับที่2ประมาณนี้ ความสว่างประมาณนี้ จากนั้นเราก็นั่งเมาท์มอยกันแป๊บนึงก่อนจะแยกย้ายไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวเข้านอน แผ่นรองนอนที่เช่ามาหลังจากปูก็จะหน้าตาประมาณนี้นะจ๊ะ ส่วนอุณหภูมิคืนนี้อากาศก็เย็นๆสบาย 20 องศา ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าจ้า Good morning ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ6โมงนิดๆ เมื่อคืนน้ำค้างลงแรงมากทุกคือหยดน้ำที่อยู่บนเต็นท์นะ คือเม็ดใหญ่มากแล้วก็เต็นท์เปียกไปหมดเลยตอนนี้ ต้องตากแดดไว้ก่อน กิจกรรมยามเช้าก็จะมีอยู่ประมาณ2อย่างนะทุกคน คือดูพระอาทิตย์ขึ้นกับชมวิวที่เขาพะเนินทุ่ง ซึ่งอยู่ไกลๆตรงนู้นเดี๋ยวเราจะเดินไปกัน โซนนี้จะเป็นกลุ่มที่ดูพระอาทิตย์ขึ้นกันก่อน น้องเพิ่งขึ้นมาไม่นานก็อาจจะยังสูงไม่มาก และตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่จุดชมวิวเขาพะเนินทุ่งกัน ทางค่อนข้างชันนะ มีการขึ้นบันไดหลายสเต็ป ไปถึงด้านบนก็จะเป็นลานกว้างๆแบบนี้ถ่ายรูปเล่นได้ นั่งชมวิว ชมนกชมไม้ได้ ในคลิปนี้เรามาตอนกุมภาพันธ์อากาศก็จะเย็นประมาณหนึ่งนะ แต่ถ้ามาช่วงหน้าหนาวน่าจะฟิน อีกฝั่งหนึ่งก็คือมีผู้คนกำลังมุงดูอะไรอยู่อ๋อน้องค่างสามสีจ้า น่าจะออกมาหาอาหารกินตอนเช้ามากันเป็นฝูงเลย อยู่บนต้นไม้เยอะมากๆ และแต่ละตัวนี่คือปีนป่ายโยกต้นไม้กันแบบซนสุดๆ เห็นค่างกินแล้วเดี๋ยวเรากลับไปกินอาหารเช้ากันที่เต็นท์บ้าง กลับมาถึงเพื่อเราเริ่มทำกาแฟก่อนเลย อันนี้คืออุปกรณ์ของเขานะ เต็ม steam มีทุกอย่าง ตั้งแต่ที่บดที่คั้น จัดเต็มหอมฉุยไปทั่วลานกางเต็นท์ อาหารเช้าวันนี้เราคุยกันไว้ว่าเราจะทำข้าวต้มหมูกับไข่เจียวหมูสับกันก็คือวัตถุดิบที่เหลือมาจากเมื่อวานนั่นแหละ แล้วบังเอิญว่าน้ำกินหมด ก็เลยไปกรองน้ำจากตรงที่ล้างจานแล้วก็มาใส่เครื่องกรองน้ำแบบพกพาแบบนี้ หลังจากนั้นก็มาเตรียมหมูสับก่อนนะจ๊ะ และเนื่องจากมันอยู่ในลังน้ำแข็งมาทั้งคืนก็คือต้องเอามาจี่น้ำร้อนก่อน แล้วก็ปรุงรสเพิ่ม อีกฝั่งหนึ่งก็คือเพื่อนอีกคนเตรียมทำไข่เจียวหมูสับ เตรียมวัตถุดิบกันพร้อมแล้ว เราก็เริ่มทำข้าวต้มกับไข่เจียวกันเลย และเนื่องจากไม่ได้เตรียมพวกทัพพีกับตะหลิวมาไข่เจียวเลยกลายเป็นเศษๆแบบนี้ <laughs> ส่วนอันนี้กลายเป็นเมนูที่3เพราะว่าหมูสับยังเหลืออยู่ก็ผัดๆให้หมด พร้อมแล้วจ้า ลงมือรับประทานกันเลย อันนี้นะคะเชฟนะคะเชฟคิน เป็นหัวหน้าทริปในการแคมปิ้งครั้งนี้ กินเสร็จแล้วก็เอาอุปกรณ์ไปล้างนะทุกคน ตรงนี้ทางอุทยานเขาจะมีที่ล้างจานแยกให้ แล้วก็กลับมาเก็บข้าวของไปอาบน้ำเตรียมตัวกลับบ้านจ้า แต่ระหว่างนั้นเองต้นไม้ก็ขยับเบาๆ น้องค่างสามสีมาอีกแล้ว คราวนี้มาตัวเดียวไม่มีเพื่อน แต่อยู่ไกลๆ ส่วนใครที่อยากมาแต่ไม่มีอุปกรณ์ตั้งแคมป์ก็สามารถใช้แคมป์ของอุทยานได้นะ โดยทำการโทรมาจองแล้วเดี๋ยวเขาจะตั้งเต็นท์ไว้ให้แบบนี้ ส่วนฟากเราก็เริ่มเก็บของแล้วก็ลงเขากัน นี่ระหว่างทาง เจอของเด็ด เราเจอหมีหมาจ้าน้องมาอยู่กลางถนนกันเลย น่ารักไหมทุกคน ดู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  ไปต่อไปต่อแต่จอดก่อนเพราะว่าเจอฝูงผีเสื้อขนาดใหญ่กำลังกินขี้ช้างอยู่ จริงๆเพื่อนบอกว่าช่วงนี้จะไม่มีผีเสื้อให้เห็นแล้ว แต่ว่าวันนี้คือโชคดีมากที่เจอ แชะรูปออกมาประมาณนี้จ้า ลงมาจนถึงประมาณลำธาร2ลำธาร1ก็เจอพี่ๆแก๊งนี้เขากำลังส่องนกอยู่ แชะภาพได้น้องไต่หน้าผากกำมะหยี่มาตัวเดียว ลงมาถึงบ้านกร่างประมาณบ่าย 3นิดๆก็แวะเติมพลังกันที่ร้านค้าสวัสดิการกันเล็กน้อยก่อนกลับกรุงเทพจริงๆ ระหว่างทางขากลับก็คือยังนั่งคุยเรื่องนกกันอยู่ ตัวไหนเจอตัวไหนไม่เจอ แต่ใดๆก็คือการมาแคมปิ้งครั้งแรกของเราครั้งนี้ถือว่าเจอสัตว์เยอะมาก ส่วนทริปหน้าจะไปไหนนั้นกดติดตามได้เลยจ้า